5 อันดับถนนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อันดับ 5 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ระยะทาง 445.779 กิโลเมตร ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ที่แยกคุ้งตะเภา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ทางหลวงสายนี้เริ่มจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 32 ณ ทางแยกต่างระดับอินบุรี ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และไปสิ้นสุดและบรรจบที่ถนนสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ โดยช่วงลำปางเชียงใหม่ คนส่วนใหญ่จะมักเรียกว่าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์หรือถนนวงแหวนรอบในเมืองเชียงใหม่ อันดับ 4 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ระยะทาง 576.298 กิโลเมตร ทางหลวงสายนี้เริ่มจากแยกถนนมิตรภาพสายเก่า ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 233 ณ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ข้ามแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ช่วงมุกดาหาร เลิงนกทา จะถูกกำหนดให้เป็นทางหลวงเอเชียสาย 121 อันดับ 3 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ระยะทาง 793.391 กิโลเมตร ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ช่วงหล่มสักชุมแพ ทางหลวงสายนี้เริ่มจากสะพานมิตรภาพไทยพม่า และเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียสาย 1 ในช่วงแม่สอดตาก และยังเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียสาย 16 ในช่วงตากมุกดาหารอีกด้วย สิ้นสุดที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ถนนชยางกูล ณ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร อันดับ 2 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 หรือถนนพหลโยธิน ระยะทาง 970.919 กิโลเมตร ทางหลวงนี้เริ่มจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปทางทิศเหนือ โดยทางหลวงสายนี้จะมีรถไฟฟ้า BTS ซ้อนทับอยู่ ตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปจนถึงสวนจตุจักร อนาคตจะไปถึงที่ทางแยกต่างระดับอนุสรณ์สถาน ณ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีด้วย โดยตั้งแต่ทางแยกต่างระดับอนุสรณ์สถานไปจนถึงทางแยกต่างระดับบางปะอิน จะมีลักษณะคล้ายกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง โดยมีทางยกระดับอุตราภิมุขซ้อนทับและแบ่งเป็นทางหลัก ทางคู่ขนาน สะพานกลับรถ เป็นต้น และไปสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนแม่สาย ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อันดับ 1 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 หรือถนนเพชรเกษม ระยะทาง 1,270.44 กิโลเมตร เป็นทางหลวงที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โดยเริ่มจากสะพานนวจำเนียร ข้ามคลองบางกอกใหญ่ สิ้นสุดที่จุดผ่านถาวรสะเดา ณ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา